สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้ก็พามาเยี่ยมพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ เนื่องจากที่เมื่อวานก็ ไม่ได้มานะคะ ไม่ได้มาถ่ายให้ชมนะคะ เมื่อวาน แล้วก็จะถ่ายบางวันบางครั้งอาจจะถ่ายวันเว้นวันนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยมีผู้ชมนะคะ ก็เลย จะถ่ายวันเว้นวันนะคะ ก็รอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็มาดูสับปะรดที่ พี่เป๊ปซี่แบ่งให้นะคะ แล้วก็ อ้อยของควานเจดใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็น สับปะรดของพี่ FC เอ๊ะของ FC ของพี่เป๊ปซี่นะคะ แบ่งให้นะคะ แล้วก็เป็น มีอ้อยนะคะ อ้อยจากควานเจดนะคะ ที่แบ่งให้พี่หนุ่มครอบครัวพลายหนุ่มสุรินทร์ของเรานะคะ ก็ ขอขอบคุณทั้งสองบ้านเลยนะคะ ที่ แบ่งพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ
พี่หนุ่มอาบน้ำยังเนี่ย
อาบแล้ว นุ่มมันเจ้าแกะอย่างปล่อยเจ้าแกะ
ก็มาช่วงเย็นๆนะคะ
จะไปดูพี่โก้ไหมนี่
ไปค่ะ
ตัวโก้ตัวอะไรตัว
เดี๋ยวเรา พี่หนุ่มก็กินอาหารก่อนนอนนะคะ ก็คือก่อนนอนก็จะให้อีกหอบหนึ่งนะคะ ปกตินะคะ
นี่ให้สับปะรด
อ๋อก่อนนอนให้สับปะรดใช่ไหมคะ
ตอนเช้าให้อ้อย
สับปะรดของเราเดี๋ยวก็มาถึงครับพี่หนุ่ม
ก็มีสับปะรดของบ้านพี่หนุ่มสุรินทร์ด้วยนะคะ ก็คือคุณแม่ยุพาวดีนะคะ มอบให้นะคะ 2 คันนะคะ2คันรถนะคะ
ดีเถอะ
แล้วก็มอบควานให้คุณปู่เกตอีกนะคะ ให้กับควานที่เลี้ยงนะคะ ก็คือให้ไปเรียบร้อยนะคะ เมื่อ วันก่อนที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวสับปะรดของเราก็ เห็นบอกว่าจะมาหลังพี่เป๊ปซี่ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะโตกับพี่เป๊ปซี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โตจากพี่เป๊ปซี่
ก็ตอนนี้ก็มี
เราก็จะแบ่งให้ช้างเชือกอื่นด้วย
อ้อยจากควาน ตอนนี้แล้วก็มีอ้อยจากควานเจดแล้วก็สับปะรดจากพี่เป๊ปซี่นะคะ กินประทังก่อนนะคะ รอสับปะรดมาพอดีนะคะ ตอนนี้ก็ หญ้าของเราก็หมดแล้วนะคะ ก็คือโล่งแล้ว
พรุ่งนี้ ปู่จะเอาไอ้นั้นออกไปนอนอยู่โรงพยาบาลนะ
พี่คำน้อยเหรอคะ อ๋อ พรุ่งนี้ปู่เกตก็จะพาพี่คำน้อยนะคะ ออกไปนอนที่โรงพยาบาลกันนะคะ แล้วก็มาลุ้นแล้วก็มาให้กำลังใจพี่คำน้อยกันนะคะ
เดี๋ยวตอนเช้าปู่จะเอาไปล่ามไปนู่น ตอนเช้าปู่
ถ้าเป็นปกติแล้วก็ให้เขานอนในบ้านเลยใช่ไหมคะ สลับไปมาไปมากับพี่โก้
ประมาณกี่โมงให้แกให้อาหุ่นมาถ่ายให้ FC ชม
เก็บ ที่เก็บอะไรเสร็จก็ประมาณ7 โมงนี่แหละประมาณ 5-6 โมง 6-7 โมงนี่แหละเอาออกไป
อ๋อค่ะ
ให้งุนมาถ่ายก็ได้7 โมงพอดีเลย
บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ก็มีแอบรดน้ำหญ้าด้วยนะคะ สรุปว่าหญ้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดนะคะ เพราะว่าวัน ที่แล้วนะคะก็มาถ่ายให้ชมกันนะคะ
หน้าแล้งแบบนี้แหละ เรา
วันนี้กับเมื่อวานร้อนมากเลยนะคะ
ต้องซื้อสับปะรดถึงประมาณเดือน พฤษภาถึงไม่ได้ซื้อ
ก็รอดูอีกรอบค่ะว่าจะแล้งหรือว่าจะฝนตกนะคะ ช่วงเดือนนั้นนะคะ บางปีก็กระทบฝนแล้งนะคะ ฝนไม่ตกตามฤดูกาลนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็น แปลงหญ้าของพวกเรานะคะ ของที่ สวนสัตว์มอบให้ใช่ไหมคะคุณแม่ไว้ให้ปลูกหญ้าให้ช้างนะคะ อันนี้ก็เป็นของ น้องเป๊ปซี่ เอ้ยไม่ใช่ ทางวิกซีนะคะ ก็ขออภัยนะคะที่พูดผิดนะคะ ก็เป็นสับปะรดของ พี่เป๊ปซี่กับอ้อยของพานเจนะคะ ที่มอบให้นะคะ ก็ให้พี่หนุ่มกับพี่โก้แล้วก็แบ่งพี่คำน้อยด้วยนะคะ ก็ ช่วยเหลือกันไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็มาเจอวิกฤตแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ช่วยเหลือนะคะ ให้ช่วยกันให้รอดตลอดฝั่งนะคะ ให้รอดทางนะคะ ก็พอเจอวิกฤตแบบนี้ก็เห็นคนไทยนะคะว่าสามัคคีกันขนาดไหนนะคะ ก็โชคดีมากเลยนะคะ ที่เกิดเป็นคนไทยนะคะ ได้ไหมครับพี่โก้
กินอยู่
ช่วงนี้พี่โก้จะไม่ตอบนะคะ ไม่ตอบหนูเลย
หญ้าก็มีแต่หญ้าสั้นๆช่วงนี้
เออกันมากันนี่นี่ที่ปัดตอนนี้ให้ว่าเพียง ปัดโคตุ ที่อาทิตย์ปัดดออะไรบนนึงไอ้เปี้ยนเลยนี่
ตอนนี้ก็ กุมภา
ซุ่มนี่ชอดได้นี่ กันละซะ
อีกประมาณ 2-3 เดือนค่ะ ถึงจะถึงหน้าฝนนะคะ ก็มารอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ
ซื้อ น่าจะได้ซื้อสับปะรดถึงเดือนพฤษภานี่แหละ
ก็ไม่รู้ว่าเดือนพฤษภานี้จะมีงานประจำปีของหมู่บ้านหรือเปล่านะคะ แต่ว่าโควิดก็จางแล้วนะคะ สุรินทร์ของเราก็ ไม่มีคนติดแล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขาจะให้จัดหรือเปล่านะคะ ก็คือจะมีทุกๆปีนะคะ ไม่มีก็เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือโควิดตอนนั้นก็กำลังระบาดเลยนะคะ โควิดรอบแรกนะคะ ก็เลยไม่ได้จัดนะคะ ก็จะเป็นประเพณีหมวดนาคหมู่นะคะ ก็คือจะพาช้างนะคะ มา จะมีนาคนะคะ มาบวชนะคะ จากหลายๆหมู่บ้านนะคะ มาบวชที่หมู่บ้านดากลางนะคะ มาอุปสมบทที่บ้านดากลางนะคะ แล้วก็มีขบวนช้างมากมายนะคะ
ซึ่งเนี่ยก็เอาไปซ้ำด้วย มันไหนจ้าพุทธ
ทำไมปักเดินต่อแล้วทำไม
จุ่มในตั้งแต่น่ะตู้ว่าบ่แม่นบ่น
บรรยากาศตรงนี้ก็เงียบมากเลยนะคะ ขนาดตอนเย็นนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้
ร้อนนะเนาะ
ร้อนอบอ้าวนะคะ
จะไปลมน้อยไงฮ้อนแล้ว ไอ้ก็ซอยกระบือเนาะโน่นนี่
ก็ดูนะคะว่าตรงนี้นะคะโล่งเลยนะคะ หญ้ากำลังขึ้นนะคะ ก็คือ
ก็เป็นในปั้นมาคลั่งมาก็เฟีย
องค์การสวนสัตว์ก็คือไม่ให้รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะคุณแม่ ไม่ให้รดน้ำหญ้า
ไม่ช่วยกันประหยัดน้ำ
อ๋อ ช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำ ไม่มีน้ำให้ช้างกิน
ค่ะ ก็เลย
ทุกปีมันจะขาดน้ำไง
อ๋อค่ะ ก็เลย แอบรดกันนะคะ ก็เรา เดี๋ยวเราก็ถึงหน้าปลูกแล้วใช่ไหมคะ ปลูกหญ้า ประมาณช่วงเดือนไหนคะ
หญ้าช่วงเดือน ตั้งแต่พฤษภาไปเลย
ตั้งแต่หน้าฝนนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ
เริ่มฝนก็เริ่มปลูกเลย
เดี๋ยวก็ได้ปลูก
หน้าฝนแล้วก็จะเห็นตรงนี้แฉะๆนะคะ แฉะๆแล้วก็ จะเอาพี่คำน้อยเข้าบ้านด้วยไหมคะ ช่วงหน้าฝน
เข้าได้บ่สามเชือกเป็นสามควานเลยเห็น
ต้องรอดูอีกทีนะคะ
มันเข้าไม่ได้หรอก
มันติดกัน
มันอยู่ติดกันเกิน ถ้าเข้าบ้านเข้าไม่ได้หรอกสามเชือกต้องเอาพี่คำน้อยมานอนตรงนี้นี่ ถ้าเขานอนเองได้นะ นี่นอนอยู่ตรงนี้เลย
สลับไปมากับพี่โก้นะคะ อาหารช่วงนั้นก็จะเป็น ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ สับปะรดนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ
สับปะรดนี่กินได้ประมาณกี่วันคะเนี่ย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละนี่
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
สามตัว สามเชือก ถ้าให้กินประหยัดยัดก็เกินอาทิตย์ไป
ต้องแต่พี่หนุ่มกับพี่โก้นี่ต้องแบบประหยัดได้ค่ะแต่ใช้น้อยไม่ต้องประหยัดค่ะให้กินเต็มที่เลย
กินเขานี่กินเต็มที่เลยนี่
จะได้นอนลุกได้ง่าย
เพราะว่าพี่คำน้อยก็อายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็ผ่านการตกมันแล้วนะคะ
แต่หนุ่มก็โก้นี่ประหยัดได้ไม่เท่าไหร่
เหลือแต่พี่หนุ่มนะคะ ยังไม่ตกมันนะคะ ปีนี้นะคะ กับปีที่แล้วนะคะ ยังไม่ตกเลย ไม่กล้าให้ตกมันนะคะ เพราะว่า ตกมันแล้วก็จะโหดมากเลยนะคะ โอ้พี่คำน้อยของเราพุงกลางเลยนะคะ
การให้กินกันมืดมือมืดเป็น
เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ได้นอนแบบไม่ต้องใช้สายพานแล้วนะคะพี่คำน้อย
พรุ่งนี้จะพาไปนอน
ก็จะไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือจะเอาไปตอนไหนคะ
ที่ต้นขามโรงพยาบาล
อ๋อเห็นภูเก็ตบอกว่าจะพาไปประมาณช่วงเช้า
ไปตอนเช้า
ไปตอนเช้าตอนเย็นจะเอาเข้าที่นอน
นะคะ
ตาส้มนาดินจอดจุนเนี่ยมองเคลียร์กระแตหมูร้อนเนี่ยเคลียร์กระแตหรอ มองเคลียร์หมูร้อนเนี่ยเคลียร์กระแตหรอ
ก็เกิดการทะเลาะของช้างกับคุณปู่เกตนะคะ
ทะเลาะกันทุกวันนี่ บอกไปซ้ายก็ไม่ไปเลยบอกให้เข้าที่นอนก็ไม่เข้า เดินออกไป
ก็ ช่วงไม่ได้ถ่ายคลิปนะก็จะเห็นคุณปู่เกตแกล้งกับพี่คำน้อยตลอดเลยนะคะ ก็เป็นเสียงหัวเราะของควานกับช้างนะคะ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะของควานช้างนะคะ
ตอนนั้นนุ่มไม่เจาะแต่เป็นที่ที่โทษนะแต่เป็นที่
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด
เอาในแก้วแต่
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ